ทุกอย่างเนี่ยก็ไปตามแผนนะครับ เรา
วันนี้ก็จะ
ทำกำไรได้ในไตรมาสแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
คุยจิ้นเหมือนเมื่อวาน SCG ต้องรีบคุย
1,100 ล้านนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราดูสถานการณ์ทางธุรกิจเนี่ยก็ต้องถือว่าหนักในช่วง ไตรมาสหนึ่งนะครับ ก็ ยอดขายเราเนี่ยลดลงส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าในไตรมาสที่ 4 ปีที่แล้วมีการเดินโรงงานลองเซินบางส่วนบางช่วงยังจำได้ใช่ไหมครับ พอเราไม่เดินเนี่ยยอดขายเราก็ลงนะครับ แต่ว่า ตัวกำไรเราเป็นบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเค ทุกธุรกิจเลยนะฮะจะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีตัวเลขออกมาดูว่าดีขึ้นทุกธุรกิจ ตัวกระแสเงินสดที่เราเน้นมาโดยตลอดว่าสถานการณ์แบบนี้กระแสเงินสดสำคัญมากๆสำคัญกว่าตัว net profit อีกด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยชี้ให้เห็นว่า EBITDA from operation เนี่ยที่ไม่รวม dividend เนี่ยจริงๆแล้วขึ้นมา 22% นะครับ ก็ แสดงว่าตัว operation เราเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะครับ คราวนี้อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมทั้งกำไรแล้วก็ทั้ง EBITDA เนี่ยมันถึง ดีขึ้นนะครับในทุก segment เนี่ย ถ้าดูในรายละเอียดไปอีกหน้าเลยครับ ดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยนะครับจะเห็นว่า เราเองเนี่ยมีมาตรการในการปรับตัวเรื่องของการลด cost นะครับในการปรับ efficiency ของทุกกลุ่มธุรกิจที่เราทำมาโดยตลอดเนี่ยมันเริ่มออกดอกออกผล นะครับ ทุกธุรกิจเลยได้ประโยชน์จากการทำการ restructuring การลดต้นทุนนะครับทำให้เราเข้มแข็งขึ้น นะครับ และ ทั้ง ซีเมนต์ Building Material Chemical แล้วก็ Packaging นะครับ ซีเมนต์เนี่ยอาจจะมีส่วนเสริมตรงที่ว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่เนี่ยไตรมาสหนึ่งก็เป็นหน้าขาย พอเราทำให้เรา มีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นลด cost ได้มากขึ้นเนี่ยหน้าขายก็จะเข้ามาเสริมนะครับ ก็จะเห็นว่าทางกลุ่มซีเมนต์ and Building Material เนี่ยก็จะ perform ค่อนข้างดีนะครับ Chemical นะครับ Chemical ถ้าดูรายละเอียดเนี่ย ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวพี่แสงมาเล่าให้ฟังละเอียดเลยนะครับ จริงๆ Chemical ก็ดีขึ้นแต่ มีเทคนิคหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ตลาดอย่างเดียวนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของพอร์ตที่พี่แสงเนี่ยทาง Chemical ก็ปรับขึ้นมานะครับ Packaging ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ มีการเสริมพอร์ตในสินค้าที่ไปสู่ผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พวก medical packaging ต่างๆ ก็เข้ามาช่วยนะครับ ภาพที่เศรษฐกิจจะหดตัวกำลังการผลิตจะลดลง สินค้าจะไหลเข้ามานะครับ มาแข่งเนี่ย ต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง ตรงนี้เราก็มานั่งดูในรายละเอียด สำหรับ SCG แล้วเนี่ยเราทำ4เรื่อง 4 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือ เรากำลังแข่งกับใคร เรากำลังแข่งกับผู้ผลิตในจีน อย่างเช่นของที่ไหลเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็ง competitive เท่ากับจีน เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลดต้นทุนแบบไม่ใช่พูดกันระดับ 10-20% ต้องลดต้นทุนค่อนข้างเยอะทีเดียว อันนี้จะกลายเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ก็ถามว่าทำได้ไหม เราจะแข่งกับจีนได้ไหม ถ้าเราทำแบบเดิมไม่มีทาง บอกได้เลยไม่มีทางนะครับ พี่บ๊วยได้มีทดลองทำในบางรายการผลิตในบางสินค้า ที่ใช้หุ่นยนต์เป็นส่วนใหญ่ เราสามารถทำการ ลดต้นทุนให้แข่งกับทาง ผู้ผลิตในจีนได้นะครับ อันนี้ทำได้จริง นะครับท่านคอตโต้เขาก็ทำมา แล้วก็กำลังขยายเรื่องนี้วิธีนี้ต่อไปนะครับ คือถ้าเราไม่ competitive ในระดับ global เนี่ย เราก็จะยันสงครามครั้งนี้ไม่อยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นการ รวมกำลังการผลิตการ relocate อะไรเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็การใช้ AI and robotics เข้ามาอย่างมากมายนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งคือลดต้นทุน ใครต้นทุน สู้ได้คนนั้นก็จะเป็นคนที่ยืนอยู่ได้เมื่อพายุนี้ผ่านไป อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับ พอร์ตสินค้าอย่างที่ผมเรียน เราเห็นอยู่แล้วนะครับว่าสินค้า High Value Added ไปได้ แต่ว่าอยู่ segment บน สินค้าที่เป็น segment mass เนี่ยต้องเร่งสินค้าที่ quality แต่ว่าต้องจับต้องได้ด้วย นะครับ สินค้าที่ quality ที่จับต้องได้ด้วย เดี๋ยวมีทั้งพี่แสงก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ มันคืออะไรสำหรับพลาสติกสำหรับของพี่บ๊วยก็ลักษณะเดียวกันคือ สินค้าดีที่สมัยก่อนเนี่ยราคาแพง ตอนนี้สินค้าดีเหล่านั้นต้องจับต้องได้ด้วยนะครับ อันนี้คืออันที่สองที่ต้องทำ คือจะจับแต่ตลาดบนอย่างเดียวไม่ได้ละ ต้องจับตลาดกลางที่ High Quality ด้วยนะครับ อันที่สาม เราจะมีปัญหากับทางอเมริกาถูกไหมครับ แต่ว่าในสงครามการค้าครั้งนี้เนี่ย มีคนได้ประโยชน์ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ มีคนได้ประโยชน์ อย่างเช่นนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ปกติแล้ว rare earth เนี่ย พวกไอ้ สินแร่ที่สำคัญสำคัญเนี่ยส่งจากจีนไปอเมริกากับยุโรป ตอนนี้เขาไม่ยอมให้ส่งแล้ว ต้องซื้อจากใคร ก็ต้องซื้อจากออสเตรเลีย ออสเตรเลียได้ประโยชน์ ผมกำลังจะบอกว่านี่คือตัวอย่างที่บอกว่ามันบางตลาดเนี่ยกำลังซื้อจะมากขึ้น นะครับ เราเองต้อง หันเรามีหน่วยงานขายเนี่ยไปรอบโลก เพราะฉะนั้นหน่วยงานขายเหล่านี้ก็จะ ปรับตัวช่วยเราในการปรับตัว move สินค้าไปเพราะเข้าอเมริกาไม่ได้ก็ต้องไปเข้าที่อื่นนะครับที่มีกำลังซื้อแต่ว่าการปรับตัวไปยังสินค้า ตลาดต่างๆเนี่ยก็ต้องปรับให้เข้ากับมาตรฐานของแต่ละประเทศนะครับ อันที่ 4 ก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า หลังจาก 90 วันเนี่ย หลังจาก 90 วันเนี่ย อัตราภาษีของแต่ละประเทศ อาจจะไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างนะครับใครเจรจาได้ดี นะครับสมมติวันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะเวียดนาม เจรจาได้ดีอาจจะเหลือ 20% หรือ 10% ไทยยังต่อคิวอยู่ถ้าเกิดเราไม่ทันโดน 36% ไปอีกเสร็จเลยคราวนี้เรื่องใหญ่เลยถูกไหมครับหรือว่า อินโดนีเซีย หรือว่า กัมพูชาหรือว่าลาวเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราภาษีที่ไม่เท่ากันเนี่ย มันเป็นการที่เราจะต้องขยับ ศูนย์กลางในการผลิตสมมุติเราจะส่งไปอเมริกาอย่างสมมติถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ประเทศฟิลิปปินส์จะเป็นประเทศที่เหมาะกับการส่งไปอเมริกา เพราะว่าอัตราภาษีต่ำสุด การที่ SCG มี location ในการฐานการผลิตหลากหลายเนี่ยจะช่วยให้เราขยับ การส่งออกไปตามประเทศที่ได้เปรียบ ได้ง่ายที่สุดนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำนะครับ ถ้าเรามีฐานการผลิตที่เดียวอันนี้เสร็จ อันนี้ลำบากมากนะครับแต่ถ้าเรามีหลายที่เราก็ต้องเอาฟิลิปปินส์ไปส่งอเมริกาเอาเมืองไทยไปส่งในอาเซียนแทน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดที่ข้อที่ 4 ที่สร้างความได้เปรียบจากฐานการผลิตในอาเซียนนะครับและอันนี้ใช้ได้ทั้ง packaging ปูนแล้วก็วัสดุก่อสร้าง